ส่วนในระดับชั้นมปลายนะคะ หนู standby รอด้านหลังเรียบร้อยเลยนะคะ อีกสักครู่เพียงไม่กี่อึดใจนะคะ เราก็จะทราบผลนะคะ การแข่งขันนะคะ การประกวดชุดรีไซเคิลนะคะ ของนักเรียนชั้นมต้นและระดับชั้นมปลายนะคะ คณะกรรมการก็พิจารณาอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่า ใครจะเป็นผู้เหมาะสมที่สุดนะคะสำหรับรางวัลครั้งนี้นะคะ ผู้ชนะนะคะเรา
หยุด
หมายเลข
สวยสุดแล้ว ชนะแน่นอน
หมาย
มาเรียบเลย
บาร์บี้มาก นักอวกาศ สวยมาก สวยมาก
หมายเลข15
โตสวยมาก
หมายเลข16นะคะ ตัวแทนนักเรียนชั้น หมายเลข18นะคะ ตัวแทนนักเรียนชั้นม.4/5 นะคะ
สูงมาก สูงมาก เล็บสวยมาก ตอนนี้ก็คือหุ่นสับไม่ไหว
นะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ช่างภาพได้ทำการบันทึกภาพนะคะให้ยิ้มหวานๆนะลูกนะคะยิ้มหวานๆค่ะ
ตัวสวยมาก
ให้เขาเห็นว่าเรายิ้มลูก ก็ไม่เขินหรอกเป็นเพื่อนพูดนี่แหละ โอเคนะคะสักครู่นะลูกโพสภาพนิ่งไว้ก่อน
วันนี้นะคะเราก็มาในชื่อชุดว่า Y ที่หนึ่งเราอยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็รองอันดับที่หนึ่งและรอง